สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผมหลุดนะครับผมแนวทาง เลขที่ออกนะครับผม 935 941 สำหรับ 93 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 59 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 941 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แนวทางงวดนี้หลุดนะครับผมต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 19 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 941 257 มันจะอยู่ที่ 9 นะครับผม 5 และก็ 1 สำหรับ 9 นะครับผมจะมี 92 93 94 96 สำหรับ 5 มี 52 53 54 และก็ 56 สำหรับ 1 นะครับผมมี 12 15 17 และก็ 18 สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี 97 58 และก็ 16 สำหรับเบิ้ลนะผม 99 55 และก็ 11 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมชุดวินเป็น 247 นะครับผมเลขในตาราง 6 9 4 8 5 3 8 3 5 0 1 2 2 1 8 และก็ 519 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี 93 94 96 5 มี 53 52 54 นะครับผม 112 15 17 ในชุดกันชอบค่อยตามนะครับผมมี 97 58 แล้วก็ 16 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 5511 3 ตัวชุดวิน 247 835 012 แล้วก็ 519 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ